เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 รายการนี้เป็นความร่วมมือของวิทยุ FM 105 Smile Thailand กับสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยดำเนินรายการโดยผมสุปันรักเชื้อครับแน่นอนครับวันนี้จับกระแสสื่อในช่วง นี้ก็คงจะต้องไปเกาะติดการประชุมรัฐสภา ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ซึ่งประเด็นที่ จะต้องมีการพิจารณากันก็อย่างที่เมื่อวานนี้ ได้เกริ่นแล้วก็คาดการบรรยากาศการประชุมรัฐสภาของเช้าวันนี้ไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นไปตามคาดนะครับก็มีการลุกขึ้นมาอภิปราย ว่าจะสามารถเสนอชื่อ คุณพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลได้อีกครั้งหรือไม่ ด้วยการที่ตีความกันว่าการเสนอรายชื่อของคุณพิธา เข้าสู่การโหวตในการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมนั้นเนี่ยเป็นญัตติหรือไม่ ตามข้อบังคับที่ 41 ก็บรรยากาศในช่วงเช้าท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับพอเปิดประชุมสภา ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็มีท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทธานะครับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานรัฐสภา ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ท่านอาจารย์วันนอก็เปิดด้วยเรื่องของการพูดถึงนะครับรายงานต่อที่ประชุมพูดถึง ข้อบัญญัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราที่ 272 แล้วก็เปิดให้มีการเสนอชื่อ ก็ปรากฏว่าคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เสนอชื่อคุณพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก แล้วก็มีผู้ รับรองด้วยการยกมือแล้วก็เสียบบัตรซึ่งตอนหลังเนี่ยก็มีการบอกว่าการรับรองด้วยการยกมือเนี่ยไม่ตรงกับข้อบังคับต้องมีการเสียบบัตรแสดงตนนะครับก็กลับมา ดำเนินการให้เป็นไปตามที่ข้อบังคับกำหนด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสบัญชีสสของพรรครวมไทยสร้างชาติจากจังหวัดราชบุรี ก็ลุกขึ้นประท้วงว่าการที่สมาชิกรัฐสภาเสนอคุณพิธาเป็นนายกนั้นรัฐสภากำลังทำผิดข้อบังคับที่ 41 ที่บัญญัติว่ายติใดที่ตกไปแล้วห้ามนำเสนอซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกับการ นะครับซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกันขึ้นมาเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกันเว้นแต่ยติที่ยังไม่ได้ลงมติ ที่เสนอเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีการลงมติไปแล้วโดยคุณพิธาได้เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาและข้อบังคับของรัฐสภามีสถานะเทียบเท่าพระราชบัญญัติดังนั้นสมาชิกรัฐสภาจึงต้องยึดถือปฏิบัติ ก็คือ ลุกขึ้นประท้วงว่าไม่สามารถจะเสนอได้อีก นะครับไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาได้อีก หลังจากนั้นคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ประท้วงว่าเรากำลังเดินการตามระเบียบวาระของการประชุม ในการที่จะต้องเลือกผู้ที่จะไปเป็นนายกและตามบังคับข้อ5นะครับตามข้อบังคับที่5ประธานรัฐสภามีอำนาจที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งเราจะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ แต่การที่คุณอัครเดชหารือเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องและเรากำลังดำเนินการเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสม นะครับซึ่งอยู่ตามบัญชี ที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ดังนั้นกระบวนการเช่นนี้ซุ่มเสี่ยงอย่างมากผิดขั้นตอนรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นเนี่ยท่านอาจารย์วันนอก็นะครับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัตาก็วินิจฉัยว่าไม่ผิดข้อบังคับ ยังถือว่าอยู่ในข้อบังคับเพราะยังไม่มีการโหวตเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็น เมื่อแสดงความเห็นแล้วก็สามารถแสดงความเห็นก็ได้อย่างเต็มที่ก็มีการอภิปรายเห็นต่างเห็นแย้ง ว่ากันไปนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะหยิบ ระเบียบข้อบังคับการประชุมมาตีความ นะครับบางท่านก็พูดไปถึงเปรียบเทียบระหว่างข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาจะใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ ประเด็นที่ยังวนหาทางออกกันอยู่ นะครับนั่นก็คือเรื่องของข้อบังคับที่41ในการประชุมรัฐสภา ว่าการเสนอชื่อ คุณพิธาริมเจริญรัตน์เข้าสู่กระบวนการ การโหวตในการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่13กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย เป็นญัตติหรือไม่ นะครับก็มีการหารือมีการประท้วงกัน นะฮะแล้วก็ถ้าใครที่ติดตามภาพข่าว นะครับหรือใครที่ติดตามการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะออกอาการแสดงความเป็นห่วงท่านอาจารย์วันฮูหมัดนอมัทาเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าสุขภาพท่านก็สูงวัยมากขึ้น เราเห็นว่าการทำหน้าที่ของท่านเนี่ย มันต่างจากที่ท่านเคยนั่งเป็นประธาน สภามาก่อนหน้านี้แต่ท่านก็พยายามจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่แหละในการที่จะ ควบคุมการประชุมให้เป็นธรรมกับทุกฝ่ายและมันสามารถเดินหน้าเกิดประโยชน์กับการประชุมได้ หลายคนบอกอ้าวก็มีรองหนึ่งรองสองผมคิดว่าตอนนี้ถ้าเปลี่ยนเอารองประธานสภาคนที่หนึ่ง หรือรองประธานสภาคนที่สองขึ้นมาในสถานการณ์ขณะนี้ก็อาจจะโดนโจมตีได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่า แม้ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยจะมองว่าเมื่อเป็นประธานเมื่อมาทำหน้าที่ประธานสภารองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สองแล้วเนี่ยต้องลาจากพรรค นะครับลาออกจากสสของพรรค เพื่อให้รู้สึกว่า มีสถานะที่เป็นกลาง ไม่มีพันธะทางการเมืองเกี่ยวพันกับพรรคที่ เคยสังกัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีผลประโยชน์ นะครับมีผลประโยชน์ร่วมโดยอ้อม อันนี้ก็ต้องดูว่าจะสื่อสารกันไปถึงไหนอะไรอย่างไรนะฮะ ไปดูเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวพันเนี่ยนะฮะทางด้านของ ทางด้านคุณชลน่านนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ลุกขึ้นอภิปรายว่าสามารถที่จะเสนอชื่อคุณพิธาได้ นะครับเพราะว่า ถือว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ยติ และก็ไม่ใช่ยติซ้ำ แล้วก็ยืนยันว่า กรณีที่เสนอยติข้อที่41ว่ามีการเสนอเป็นยติซ้ำนั้นเนี่ยทาง8พรรคร่วมคุยกันชัดเจนแล้วโดยเห็นว่ายติไม่ซ้ำและไม่ผิดข้อบังคับที่41เป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งคือความเห็นของ8พรรคที่จับมือกันเซ็น MOU ในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ ในส่วนที่มีการมองกันว่า พรรคเพื่อไทย มีแผนที่จะเสนอคุณเศรษฐา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผู้มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย คุณชลน่านบอกว่ายังคุณหมอชลน่านบอกว่ายังไม่มีแผนที่จะเสนอ ต้องดูสถานการณ์ในการโหวต เลือกคุณพิธาวันนี้ก่อน เนี่ยนะฮะ ก็ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการโหวตเลือกนะ พอไปดูทางด้านของอีกพรรคหนึ่ง นั่นก็คือพรรคภูมิใจไทย ซึ่งคุณอัครเดชซึ่งก็สังกัดพรรค นะครับ ประธานธุระคุณอัครเดชนี่สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติก็ลุกขึ้น นะครับแสดงความเห็นต่าง ในการประชุม รัฐสภาหลังจากที่คุณสุทินคลังแสงเสนอชื่อไปแล้ว ผมจะบอกว่าประท้วงก็ไม่ได้อะเพราะมันไม่ใช่ยติเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคนทำสื่อที่ทำสื่อในยุคนี้ ทางด้านของพรรคภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการประชุมร่วม ของรัฐสภา บอกว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้ต้องฟังที่ประชุมว่าสามารถเดินหน้าโหวตได้หรือไม่ ซึ่งต้องหารือกันเพื่อให้ได้ข้อสรุป ส่วนการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเป็นการเสนอยติซ้ำหรือไม่นั้นพรรคภูมิใจไทยขอเดินหน้าทำตามข้อกำหนดและข้อบังคับการประชุม และหลักการของพรรคภูมิใจไทยยังยึดมั่นในหลักการเดิมคือไม่แก้ไขหรือยกเลิกมาตรา112ในขณะเดียวกันคุณอนุทินก็ย้ำว่าพรรคเพื่อไทยได้ย้ำว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ยังมีพรรคก้าวไกลที่มีจุดยืนเรื่องมาตรา112ตนก็ไม่เอา นะครับตนก็ไม่เอาไม่เข้าร่วมด้วย แล้วก็ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกนะครับบอกว่าหากพรรคอันดับ2จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็จะเป็นพรรคอันดับ3คุณอนุทินก็บอกว่าขอให้เกิดขึ้นก่อนคือหมายถึงให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นก่อนคือให้พรรคอันดับ2ตั้งรัฐบาลไม่ได้ก่อน ขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของพรรคอันดับ1ก็คือพรรคก้าวไกลเขาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ตกมาถึงพรรคอันดับ2เลย นะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งมาถามพรรคอันดับ3อย่างตน ผู้สื่อข่าวก็ไม่ลดละความพยายามเขาก็ตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่ง บอกว่าถ้าหากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและไม่มีพรรคก้าวไกล คุณอนุทินก็สวนเลยบอกว่าอย่าพึ่งท่าอันนี้ผมเห็นด้วยนะบางทีอย่าพึ่งท่าถ้าท่าหลายท่าแล้วเดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกบอกว่าถ้าคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเหมาะสมหรือไม่คุณอนุทินกล่าวว่าแต่ละ พรรคก็มีแคนดิเดตของพรรคตัวเอง โดยชื่อที่พรรคการเมืองเสนอถือว่าเป็นที่ที่เหมาะสมตามความสมควรของพรรคแล้ว ตนไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าใครเหมาะสม ถ้าจะบอกว่าไม่เหมาะสม ก็จะมีพรรคอื่นบอกว่าตนก็ไม่เหมาะสมเช่นกันเพราะตนก็ มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ตรงนี้เนี่ยขีดเส้นใต้ไว้นิดหนึ่ง แฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับจำได้ไหมตอนที่เขามีการหาเสียงในการเลือกตั้งเนี่ย มันก็มีการหาเสียงซึ่งแบ่งขั้วกันชัดเจน ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่า จะอยู่ร่วม รัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้า พรรค ในการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาจัดตั้งรัฐบาลได้กับพรรคที่ ไม่อยู่ร่วมทำงานการเมืองกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ ตอนนั้นเนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เข้าร่วมงานการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยที่ไม่สมัคร โดยที่ไม่ได้ลงสมัครสสทั้งบัญชีรายชื่อและก็เขต ก็มีการรณรงค์หาเสียงว่านายกต้องมาจากสสหรือนายกต้องมาจากการเลือกตั้ง ผมก็ไปนั่งไล่เรียงดูก็อย่างที่ เรียนให้หลายฝ่ายได้ทราบกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้และในช่วงของสายตรงจากสภา ถ้าจะดูรายชื่อ3คน ของพรรคที่ได้คะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้มาอันดับ2ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีอยู่3รายชื่อ มี2รายชื่อที่ผ่านกระบวนการในการลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ ก็คือคุณ แพทองธาร คุณอุ๊งอิ๊ง กับท่านอาจารย์ชัยเกษม แต่ คุณเศรษฐาไม่ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อและไม่ได้เป็นสสเขตมีแต่แคนดิเดตนะมีแต่รายชื่อแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรค ถ้างานนี้มีการเสนอขึ้นมาผมก็คิดว่ามีฝั่งฝ่ายที่สนับสนุน ได้มีการกลืนเลือดเรื่องนี้กันบ้างล่ะนะครับอันนี้ก็ขีดเส้นใต้ไว้ พอไปดูทางด้านของ พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ นะครับคุณธนกร วังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงการโหวตเลือกนายกในรอบ2ของวันนี้ ก็บอกว่าขอตั้งข้อสังเกตที่ผ่านมาว่ามีการมูลลี่สวแต่ไม่เคยเห็นแกนนำพรรคก้าวไกลไปทำความเข้าใจหรือพูดคุย แต่ก็ยังมีการเดินหน้าขอเสียงสว คุณธนกรบอกว่าไม่ถูกต้องย้ำคนที่เป็นแคนดิเดตนายกต้องเป็นนายกของ คนทั้งประเทศในสถานการณ์แบบนี้ต้องทำให้เกิดความเข้าใจไม่ใช่ทำให้เกิดความแตกแยกอันนี้ในมุมมองของคุณธนกรที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นอย่างไร ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้คุณธนกรก็บอกว่า เราจะไม่ทำงานการเมืองกับพรรคที่ขอแก้หรือที่ขอแก้ไขหรือจะยกเลิกมาตรา 112 เท่านั้น ส่วนพรรคอื่นสามารถพูดคุยกันได้เขาก็บอกให้นี่เป็นการเปิดทาง นะครับ เช็ดบันไดบ้านรอเพื่อไทยในการที่จะส่งเทียบเชิญเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ เขามองกันนะครับ คุณธนกรบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องมีการพูดคุยกันภายในก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การพลิกขั้วการเมือง ในการปรับเปลี่ยนพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการคุยกันในพรรคก่อน เพราะว่า เรื่องของมาตรา 112 คือเรื่องใหญ่ หรือถ้ามีการจัดตั้ง รัฐบาลตามแนวทางเดิมมีพรรคก้าวไกล อยู่ร่วมด้วย แต่ไม่ ถอยเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ก็คิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็คงจะไม่เข้าร่วมด้วยเนี่ยนะฮะนี่ก็คือเรื่องของ กระแส นะครับเรื่องของการเมือง ที่เป็นอยู่ ไปดูนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อย นะครับความเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล หลายคนก็ไปถามท่านว่ามารุ้นบรรยากาศ การประชุมรัฐสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่30หรือ นะครับ ท่านก็บอกว่า ก็ต้องติดตามดูมันเป็นเรื่องสำคัญ นะเป็นเรื่องสำคัญ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับ บรรยากาศ ก็เต็มไปด้วยเรื่องของ นะครับ การติดตามการประชุมรัฐสภาอย่างใกล้ชิด นะครับหลังครั้งแรกที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลโหวตไม่ผ่าน นะก็ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงจะเกาะติดสถานการณ์นะว่าจะต้องนั่งรักษาการยาวไปหรือเปล่าเพราะข้าวของก็เก็บออกไปแล้วหรือว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนี่ก็มองในมิติทางการเมืองนะฮะ ไปดูทางเรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยเศรษฐกิจก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็พยายามเรียกร้องให้มีการจัดตั้งรัฐบาลมีการในการที่จะโหวตนายกให้ได้เร็วที่สุดเพราะเขาบอกมันกระทบกับความเชื่อมั่น นะครับเมื่อมันกระทบกับความเชื่อมั่นเนี่ยกลไกในการลงทุนตลาดเงิน นะครับหรือว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตมันก็หยุดชะงักไปหมด นี่ก็มีนักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์อีกแล้ว นักวิเคราะห์ทางการตลาดบอกว่า โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีถ้ายืดออกไปหรือเกิดความวุ่นวายเนี่ยก็จะกระทบกับตลาดการเงิน ตอนนี้เองตลาดการเงิน นะครับหรือประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเงินที่เหนือกว่าเราเขาก็จับตาดูสถานการณ์การเมืองบ้านเราว่าจะส่งผลต่อตลาดเงินตลาดหุ้นอย่างไร ในส่วนภาคอุตสาหกรรมเขาก็จับตาดู ว่ามันจะยังไงถ้ายืดออกไปจะกระทบอะไรบ้างก็อย่างที่เคยได้เรียนแฟนๆรายการไปบางที่เนี่ยเขาถึงขนาดไอ้นี่เลยนะเขาถึงขนาดชะลอการลงทุนเลยนะสถานทูตเขาให้ความให้คำแนะนำคำปรึกษาว่าให้ชะลอการลงทุนไปก่อน ไปดูเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวหน่อย ล่าสุดนี่ทางททท.เนี่ยนะฮะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนเนี้ย เครื่องยนต์ติดแล้ว เครื่องยนต์ว่าด้วยการท่องเที่ยวเนี่ยติดแล้วมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนที่น่าพอใจเขาก็มองถึงแผนงานในปีหน้าก็ปี67ตอนนี้ททท.เขาก็กางแผนปี67เนี่ยชู5ทิศทางปั่นท่องเที่ยวไทย นะครับ5ทิศทางปั้นท่องเที่ยวไทยไม่ใช่ปั่นนะปั้นท่องเที่ยวไทยแหมผมสะกดผิดไปนิดเดียวความหมายเปลี่ยนเลย เขาบอกว่าจะ ปั้น การท่องเที่ยวไทยขึ้นท่านผู้นำอย่างแท้จริงแล้วเขาก็คาดว่าน่าจะมีรายได้เข้าประเทศเนี่ย3 ล้านล้านบาท อันนี้ก็น่าสนใจนะ ไปทางด้านของเศรษฐกิจรากหญ้านะครับที่จะ ฟู่ฟ้าและมั่งคั่งอยู่ที่ นายทุนหรือเจ้ามือหน่อย นั่นก็คือเมื่อวานนี้ครม.เขาก็อนุมัติหลักการว่าในการออกหวย นะครับที่ก็มี3ตัว6ตัวที่ก็มีโต๊ะเต็งอะไรอย่างที่ผมได้นำเรียนแล้วก็สารภาพกับแฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อโดยตรงว่าไม่รู้เรื่อง แต่ที่เอามานำเสนอเพราะมันเป็นประเด็น มันเป็นประเด็นใหญ่เรื่องของการพนันโดยรัฐ แล้วก็เรื่องของ การที่บอกว่าจะออก นะครับหวยเลขท้าย3ตัว มาสู้กับหวยใต้ดิน หรือหวยเถื่อนเนี่ย ประเด็นคือมันใช่หรือเปล่าหรือจะขยายแนวทาง ขยายพื้นที่ในการเล่นการพนันของประชาชนให้หนักขึ้น หรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไว้คิดไว้พิจารณากันนะครับ ไปดูในหมวดอื่นๆกันบ้างนะครับเรื่องของพลังงานเป็นยังไงบ้างนะครับหลายคนนะครับเมื่อวานนี้หรือว่าเดือนนี้รับบิลค่าไฟมาก็คงจะยิ้มแย้มได้หน่อย นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยนะครับ ในส่วนของ เรื่องพลังงานเนี่ยเขาก็ดูกันว่าจะสามารถลดได้อีกได้ไหมในงวดหน้าในส่วนภาคอุตสาหกรรมเขาบอกลดได้ ในส่วนของผู้กุมกลไกการผลิตทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเขาก็บอกมันไม่น่าจะลดได้ตามที่อยากได้กันนะมันมีค่าการตลาดนู่นค่าการตลาดนี่มันก็มีคำถามว่าค่าตลาดทำไมค่าการตลาดบ้านเรามันซ้ำซ้อนนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามสภาวะ ตามราคาขึ้นลง นะครับของต้นทุนการผลิตอ่ะนี่ก็ยกมา นำเสนอกันในช่วงแรกจับกระแสสื่อเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อว่าด้วย2ประเด็นร้อนนัดหมายกับท่านอาจารย์สุริยะ ใสกตศิลาจะไปดูเรื่องของประเมินผลการโหวต เลือกคุณพิธาขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีคนที่30ในรอบ2ครับ เอาละครับเราพักกันสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus.